ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญกันอีกแล้วนะคะป้านาถไม่ให้ดูที่อยู่แล้วล่ะเพราะพอเห็นที่อยู่ด้านหน้านะคะป้านาถลง TikTok แล้วไม่ได้แปลกเนาะป้านาถเลยค่ะ เปิดกล่องเลยนะคะ มาชมรีวิวเหรียญนะคะ ว่าวันนี้ป้านาถได้เหรียญอะไรมาบ้าง นี่เยอะแยะเลย 10 บาทนะคะ ต้องรีบเก็บค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถต้องเร่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะต้องเร่งระดมเลย เพราะว่าต้องแย่งการที่เขาจะไปหลอมอะค่ะเนี่ยค่ะแย่งเลยแหละ เรียกว่าแย่งเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะนำไปหลอมหมดอันนี้10 บาทปี 2542นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 30 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทุกคนดูนะเนี่ยนะ ตังทอนนะคะ ถ้าท่านเอาไปใช้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ถ้าท่านเอาไปซื้อของนะคะไปใช้จ่ายท่านก็จะใช้ในราคา 10 บาทใช่ไหมคะ10 บาทนะคะ รับตังทอนมาเนี่ยค่ะ สภาพนี้นะคะ ผ่านใช้งานมาทั้งนั้นเลยนะคะ ผ่านใช้งานมามากแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นำส่งขายป้านาถนะคะป้านาถรับ 30 บาทนะคะ 3 เท่าตัวเลยนะคะ ทุกคน 10 บาทปี 42 นะคะ อย่าลืมนะคะป้านาถรับ 30 บาทค่ะนะคะ ใช้ไปได้ 10 บาทนะนำมาส่งขายป้านาถนะคะได้ 30 นะคะดูต่อไปนะคะว่าเป็นอะไรอันนี้อ้อเหรียญวาระค่ะ วาระอันนี้ป้านาถรับซื้ออยู่ที่ 12 บาทนะคะ วาระทั่วไปเนี่ยค่ะ รวมๆนะคะ รวมวาระ 10 บาท 2 สี อันนี้ก็แย่งมาจากเตาหลอมเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่า เป็นเหรียญวาระที่เขาใช้ปนอยู่กับเหรียญหมุนเวียนนะคะ ปนอยู่กับระบบหมุนเวียนค่ะ ก็จะถูกหลอมเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไปเยี่ยงชิงออกมาจากปากเตาเลยนะคะ ประมาณอุ้ย ขออภัยค่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ ถ้าบอกว่าแย่งออกมาจากปากเตานี่ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 10 บาทปี 34 ค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ 10 บาทปี 2534 นะคะ เนี่ยค่ะสภาพนี้นะคะไม่ได้ว่าใหม่ไม่ได้ว่าสวยอะไรมากมายนะคะป้านาถรับนะคะ เป็นเหรียญผ่านใช้ปกติเลยนะคะ ผ่านใช้ปกติ เหรียญที่เราเจอกันในท้องตลาดปกติก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ก่อนใช้นะคะพลิกดูพศก่อนนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทเนี่ยค่ะปี 2534 พศนี้เลยนะคะ ส่งมาขายป้านาถได้ค่ะ ในราคาเหรียญละ 30 บาทเท่าเช่นกันค่ะ 30 บาทเท่ากับปี 42 ค่ะ 42 34 นะคะ เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะโอ้โหเยอะแยะมากเลย 34 นะคะ เนี่ยดูสิ โอ้เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเก่งมากยอมรับเลยค่ะ 42 34 นะคะเหรียญละ 30 บาทค่ะ ดูสิอุ้ยสุดยอดสุดยอด อันนี้ขอให้เป็น 41เหอะเพียงนะภาวนาเนาะทุกท่านเนาะ หลายท่านคงคิดเหมือนป้านาถเนาะเพียงขอให้เป็น 41 ทีเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยเนาะโอ้โห แอนแอนแอนอ่ะลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเป็นอะไรเนาะขอให้เป็น41นะ ทั้งหมดเลยนะอึ๊บอุ้ย41ค่ะ41จริงค่ะ41จริงเนี่ยเลยนะคะเหรียญแรกนะคะ41นะคะ1เหรียญ เหรียญที่2อึ๊บโอ้ย41โอ้โหน่าจะ41ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยสนุกนะคะมันนะคะลุ้นอย่างเงี้ยนะคะเขาส่งมานะคะดูสิ41นะคะอึ๊บ นี่เลยอุ้ย41อีกแล้วอุ้ย ชอบมากชอบมากถูกใจจังเลยอ่ะดูอีกนะคะดูอีกดูอีกลุ้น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  เดี๋ยวลุ้นดูเหรียญขอบสวยๆสินะคะเผื่อจะเจอแบบสภาพผ่านใช้น้อยสวยๆเหรียญไหนเนาะ สภาพใกล้เคียงกันหมดเลยค่ะ สภาพผ่านใช้ใกล้เคียงเหรียญที่3ขอบไม่บุบ นี่ไงนะคะขอบไม่บุบสภาพเขาก็ผ่านการใช้น้อยนะคะขอบไม่บุบเลยเพราะดูจากด้านข้างค่ะ เนี่ยดูจากด้านนี้นะคะดูจากขอบเหรียญเนี่ยค่ะเขาไม่บุบ เขาไม่มีรอยบุบ เนี่ยแล้วก็ดูวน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 ดูนะขอบเหรียญไม่มีรอยบุบ เหรียญนั้นก็สภาพก็จะสวยหน่อยนึง แต่ก็เป็นปกติแหละนะเหรียญผ่านใช้มา ปี41ถึงปีนี้ปี66ผ่านมาแล้ว25ปี ค่ะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมา25ฝน25หนาวนะคะสภาพเขาอยู่ใน อย่างที่เห็นนี่ถือว่า คุณภาพเขานะคะโลหะที่ผลิตนะคะถือว่าดีมากนะคะดีมากแข็งแรงคงทนนะคะเนี่ยค่ะบางเหรียญที่เห็นไหมคะผ่านมาเป็นร้อยปีโลหะเขาก็ยังแบบ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะแสดงว่าใช่ไหมคะโลหะที่เขานำมาผลิตเนี่ยเขาวิเคราะห์แล้ววิจัยแล้วเนาะต้องดีที่สุดนะคะต้องเป็นของที่ดีที่สุดเนี่ยค่ะ ภูมิใจมากนะคะ เนี่ยนะคะ41มีมากี่เหรียญเดี๋ยวค่อยนับดีใจดีใจค่ะ นะหลายท่านก็คงจะคิดเหมือนป้านานะเหรียญตอนนี้นะคะเหรียญ2541นะคะ คนจะ หันมาเก็บเยอะมากค่ะสาเหตุเพราะว่าอย่าง31นะคะอีกหน่อยก็จะเป็นตำนานละนะคะ10 บาทปี31ก็จะเป็นเหรียญที่หายาก จะไม่มี ซื้อขายแล้วถ้าอยู่ในมือนักสะสมเนาะอยู่ในมือคนมีตังที่เขาเก็บสะสมไว้เนาะเขาก็จะเก็บเลยเขาก็จะไม่เอาออกมาให้เรา ได้เห็นกันละก็อยู่ในมือเขานะคะถ้าอยู่ในมือแม่ค้าอย่างป้านาเนี่ยป้านาก็จะแบ่งปันป้านาจะเก็บน้อยค่ะป้านาสะสมแบบ มือสมัครเล่นนะเนาะเล็กๆน้อยๆป้านาสายเหรียญหมุนเวียนก็จริงป้านาไม่ได้หมุนเวียนแหละไม่ได้เก็บแบบจริงจังไม่ได้เก็บว่าฉันจะเก็บอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะได้มาก็แบ่งปัน FC ไปแบ่งปันเพื่อนๆไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยู่ในมือป้านาถนะ รับรองนะคะ ทุกท่านได้เหรียญแน่ มีเหรียญแน่ แต่ถ้าไปอยู่ในมือนักสะสมที่มีเงินเยอะๆ ที่เขาไม่เดือดร้อนที่จะขายอะไรเงี้ยนะคะ อันตรายมากเลยแบบนั้นนะป้านาถกลัวมากเลยนะคะ เพราะเขาจะไม่ปล่อยออกมาให้เราแน่ๆค่ะ จะอยู่ในมือเขาแล้วอยู่นิ่งด้วย อยู่แบบกับเขาอยู่นิ่งเลย ไม่ไปไหนเลยนะคะ จะเก็บเงียบเลย อันนั้นอะเราอะจ้องไปเหอะมองไปเหอะนะคะ เขาก็ไม่ปล่อยมาให้เราค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ 10 บาทปี 2541 นะคะเป็นหน้าที่แนะนำให้ทุกท่านเก็บนะคะ เก็บก่อนรวยก่อนนะป้านาถว่ามีอนาคตแน่นอนนะคะป้านาถมั่นใจว่าทะลุ500แน่นอน มั่นใจค่ะป้านาถมั่นใจว่าทะลุ500ค่ะณปัจจุบันนี้ก็จะแตะ200แล้วนะคะ ต่อเหรียญค่ะ อีกไม่นานนักนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายาก หายากผลิตน้อยนะคะเพราะ33นี่คือเป็นเหรียญที่อยู่ในความฝันแล้วค่ะ เป็นเหรียญที่อยู่ในตำนานนะคะ เราไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ใช่ไหมคะ33และส่วน31ค่ะ31นี่ก็ในระบบหมุนเวียนน่ะจะไม่ค่อยมีจะหายากค่ะในระบบหมุนเวียน ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญ UNC เหรียญที่อยู่ในแผงใช่ไหมคะแผงเขียวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยู่ในระบบหมุนเวียน อย่างโอกาสอย่างพวกเราที่จะไปหาเจอก็ยากมาก จะมีครอบครองก็ต้องเอาตังค์ไปซื้อมา ซื้อมาในราคาที่แพงมาก ณ ปัจจุบันนี้ 2,000 ขึ้นละ 2,000 กว่านะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่มันนะ10 บาท ซื้อขายกัน 2,000 กว่า ก็ดีใจแหละนะคะ เหรียญที่เหรียญมีราคาเหรียญราคาดีนะคะ ก็ดีใจแหละ แต่ตรงที่เราอยากได้แล้วเราไม่มีโอกาสหาซื้อมันเป็นอะไรที่เนาะค่ะ เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้นะคะป้านาถรีวิวป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญ10 บาทปี 41 นะคะ รับซื้อในราคา 100 บาทนะคะ เหรียญ10 บาทปี 42 รับซื้อในราคา 30 บาท เหรียญ10 บาทปี 34 รับซื้อในราคา 30 บาทนะคะ ท่านใดมีต้องการจะขายป้านาถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้ป้านาถลบเพื่อนในไลน์ที่ไม่ได้ติดต่อที่เงียบๆนะคะลบออกไปเยอะค่ะ คิดว่าคง add เพื่อนได้แล้วล่ะค่ะ เพราะช่วงหนึ่งหลายท่านบอกว่าเพิ่มเพื่อนไม่ได้เพื่อนป้านาถเต็มค่ะ ตอนนี้ป้านาถลบออกไปเยอะแล้วนะคะ ลองเพิ่มเพื่อนมาใหม่นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ